สวัสดีครับผมวันนี้คุณก็มาพบกับผม No Reviewtoys วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าตัวกล่องเหล็กเจ้าพวกซูเปอร์ฮีโร่อะไรต่างๆนะผมในวัยเด็กของผม อันนี้ผมเลือกมาเป็นลายของแบทแมนนะครับ มีประมาณหกลายนะ เออเดี๋ยวมาดูแพ็กเกจก่อนเลยนะ ก็จะให้เห็นด้านในเลยนะ ก็จะมีขนมแคมปัสหนึ่งซอง แล้วก็กล่องเหล็กหนึ่งชิ้นนะผม ผมได้อ่าผมเลือกมาเป็นของแบทแมนนะก็ชอบตัวนี้นะ ชอบมาก ชอบมาก ชอบมากๆอะตั้งแต่เด็กแล้วนะ อ่า ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นแคมปัสนะ โลโก้แคมปัส แล้วก็แคมปัสกล่องเหล็ก Justice อะไร อ่าน ควานไว้ Justice League เหรอ เออ อ่านไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกัน Justice League เหรอ เออ ไม่รู้เหมือนกัน มาด้านหลังนะ ก็เหมือนด้านหน้าเลยนะ อืม เหมือนด้านหน้าเลย ก็จะมี หกแบบให้สะสมนะ ก็จะมีของ นี่เลย ก็จะมีของแบทแมน อะไรกัน เออ ต่อต่อไปนะผมก็เยอะมากนะ เดี๋ยว มันเห็นไม่ชัด เดี๋ยวค่อยตอนแกะให้มาดูอีกทีนึงนะ แล้วก็ก็บอกส่วนประกอบ อ่า <laughs> ส่วนประกอบต่างๆครับผม อะไร ไขมันอะไรเท่าไหร่นะ วิตามิน เอ อะไรต่างๆ นี่นะผม ก็บอกรายละเอียดต่างๆครับ เดี๋ยวเรามา แกะเลยดีกว่ามา เออ ลืมบอก ผมมีเป็นรุ่นก่อนด้วยนะ เป็นของเซโรวันนี่ ซึ่งผมใช้มานานมากนะ ดูสนิมขึ้นเลยดิ คือผมไม่ได้ใช้เก็บการ์ดนะ คือการ์ดมันก็มีอยู่แหละ เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่นะผม การ์ดมันก็มีนะ แต่ว่าผม เก็บในถุงแทนไม่เก็บในนี้ก็เพราะว่า ผมใช้เป็น กระเป๋าตังค์นะ เออใช้อันนี้แบบใช้เก็บเงินไง คือตอนนี้ผมอยู่ป หกนะ แม่เงินไปวันละหกสิบบาท ก็ใบยี่สิบสามใบมาปั๊บนิดนึงแล้วก็ใส่ เออ แล้วก็ปิด คือผมไม่ใช้เก็บการ์ดอะ ใช้เก็บเงิน เดี๋ยวการ์ดก็มีอยู่แหละ วันนี้จะได้รีวิวกล่องเหล็ก ไอ้พวกซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมามา การ์ดก็มีอยู่เนี่ยนะครับไม่ก็ ก็ไม่ครบนะ มีไม่ครบ แต่ก็เยอะอยู่นะ ถึงมีไม่ครบแต่ก็เยอะนะ ซ้ำ เยอะนะครับ เออ ดูดิครับว่าผมต้องกินขนมแคมปัสกี่ซองนะ ช่วยกันกินกับน้อง คือแบบ ผมต้องกินขนมแคมปัสกี่ซองอะครับคุณผู้ชม เออ ก็แบบ ได้มา <laughs> ซึ่งมันไม่ครบนะ แต่ไม่เป็นไรนะ แต่เยอะนะ เยอะ เยอะเลยเป็นปึกเลยมา ก็สู่ อันนี้กันต่อมา มาแกะกัน เมื่อกี้จะแกะอยู่ดีๆมา ก็เรื่องอื่นเฉย อย่างเงี้ยนะ เออ เนี่ย ฉีกออกมาเลยนะ อืม ข้างใน ฉีกออกมาเลย นี่ก็จะมีตัวตัวนี้กล่องเหล็กนะ สวยงามครับ แต่ อยากให้มีกล่องเหล็ก Mask Rider Saber มากนะ ปีหน้าแหละปีหน้าน่าจะอ่ามีมานะ เออ อยากให้ปีหน้ามีมากเลยกล่องเหล็กเซเบอร์อยากให้มันเป็นแบบ Wonder Rai Book อะนะ ถ้ามันเป็นแบบ Wonder Rai Book มันก็จะสวยมากๆเลยนะฮะ เออ มันก็ประมาณนี้นะ Wonder แต่นี้ก็สวยงามครับ มาแต่แปลนนี้เป็นตัวขนมแคมปัสครับผม ก็เป็นขนมปกตินะ เดี๋ยวผมจะเอาแบบ อ่า แบบนู้นมาเปรียบเทียบไปดูเนี่ยผม อันนี้ก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะ มันก็ใกล้ๆกันนะ แต่ว่า อันนี้ก็เป็นรูป พวก ฮีโร่มานะ อันนี้ไม่มี เออ ไม่เป็นไร เออ รู้สึกว่าอันนี้ภาพอันนี้มันจะใหญ่กว่านะ อันนี้ภาพไอตัวนี้มันจะเล็กกว่า ด้านหลังก็แกะการ์ดที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> สภาพนี้ มา นี่ด้านหลัง เป็นแบบนี้นะผมประมาณนี้ มา เดี๋ยวมาดู ใบแบบกันดีกว่า เปิด ก็ เป็นส่วนประกอบต่างๆครับที่ให้ดูไปเมื่อกี้นี่ ดูลายชัดๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นของแบทแมนนะผม ตัวนี้ ชื่ออะไรละตัวนี้ เออ ลืมชื่อตัวนี้เฉย ไอตัวผู้หญิงเนี่ย เออ Wonder Woman เหรอ ไม่รู้ชื่ออะไรนะตัวตัวนี้ผู้หญิงเนี่ย แล้วก็ดูแฟต ใช่เปล่า ไม่ได้ดูนานนะพวกฮีโร่ อันนี้ซุปเปอร์แมน ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้แล้วก็โจ๊กเกอร์นะ เออ ก็ประมาณนี้นะสวยนะ เออ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูกล่องเหล็กกันดีกว่ามา สวยแค่ไหนมาดูปั๊บ ปึ๊บ นี่ สวยงามครับผมนี่ แบทแมนนะ ชอบตัวนี้ตั้งแต่เด็กแล้วชอบตัวนี้นะ รูปแบทแมนเนี่ยก็มันก็จะแบบปั๊มนูนออกมานะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา แต่ละเอียดก็สวยนะนี่ แคมปัสนะโลโก้แคมปัสแบทแมน มันสวยไงไม่รู้ชอบตัวนี้เออชอบชอบชอบดูตั้งแต่เด็กนะ ชอบเลยนะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน มาแกะเลย ปึ๊บนี่ก็แบบเป็นปั๊มนูนออกไปนะ เอ้ยเดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบข้างในหน่อยดิ มา กล่องกล่องตัว Zero One มันก็คล้ายกันแต่อันนี้มันจะมีรอยบุ๋มนิดหน่อยว่าใช้งานมา นาน ปีกว่าๆแล้ว เออขอไปในเสียงรบกวนด้วยนะ นี่ก็ อันนี้ของใหม่นะ อันนี้ของเก่า เออ ก็ประมาณนี้ ปิดเข้าไป ผมไม่แน่ใจว่าใส่ได้กี่ใบนะ ใส่การ์ดได้กี่ใบนะ แต่ผมจะเอาทั้งหมดที่ผมมีมาให้ดูนี่ หมดที่ผมมี อันนี้ก็ เป็นที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ อ่ะ ทั้งหมดในตอนนี้นะ ก็ ซื้อมาจากโรงเรียนครับ เขาขายที่โรงเรียนนี่มีใบทองด้วยแนะนำมาก เชื่อแหละแคทแมนหรือเปล่า แคท แคทวูแมนอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกนะ แคทวูแมนอะไรไม่รู้ เออผมอ่านไม่ออกนะ เอาเป็นว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็แล้วกัน ภาษาอังกฤษผม ตกต่ำมากนะ อ่ะ นะผม อันนี้ก็ได้มาจากโรงเรียนนะ เดี๋ยว วันนี้ผมถ่ายวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ เดี๋ยววันจันทร์ผมจะไปตามล่าใบทองกับเพื่อนที่โรงเรียนกันต่อเลยนะ โอเค นี่ ไอ้นี่นี่ มันก็จะอัปเกรดนะจากปกติมันแบบใบทองเนาะ แต่อยากได้โจ๊กเกอร์อะ เออ อยากได้แบบโจ๊กเกอร์ มาก เห็นเขาว่าหายากกัน เห็นเพื่อนผมว่าหายากนะ เออ เดี๋ยวเรามาใส่กันดูเลยนะ เดี๋ยว แบทแมนต้องอยู่ด้านหน้าดิ เออ แบทแมนต้องอยู่ด้านหน้า มา นี่ เท่ หล่อเท่เหลือเกินมา แล้วแบบ เดี๋ยวขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมดสิบใบ เดี๋ยวผมจะมาใส่กันมา มันก็น่าใส่ได้แหละ มันน่าจะอยู่ถ้าแน่นอะ ถ้าแน่นนะ ประมาณสี่สิบใบผมว่าน่าจะแน่นนะ นี่ เดี๋ยวเอาของเซโรวันมาใส่ดูนะ ไม่รู้มีกี่ใบเหมือนกันเซโรวัน มีเยอะมาก นี่ หล่นแล้ว <laughs> หล่น อ่า นี่ประมาณนี้ของผม เอาวัน เอาแค่นั้น นี่ก็ประมาณนี้นะ ถ้ามันอยู่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขอนับก่อนกี่ใบ เออ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใบครับ เออ ยี่สิบห้าใบ ประมาณยี่ ยี่สิบห้าใบนะ พอดี ยี่สิบห้าใบพอดี แต่ถ้าแบบ ยี่สิบแปดใบ มันก็จะ หล่นนะ หล่นนี่ โอเค ครับผม ซึ่ง ใบที่ผมอยากได้ในเนี้ย ผมอยากได้แบทแมนแบบใบทองมาก อ่า เดี๋ยววันจันทร์ไปตามล่าเพื่อนที่โรงเรียนนะ ไปตามล่ากันเลย ไปเมากันเลย ไปเมาสหกรณ์ที่โรงเรียนมาเลยนะ เออ มา เก็บกัน โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยผมก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ